สวัสดีค่ะ มามาพี่มาพี่ มาพี่ มาพี่ได้สวยทำไมสวยจังเลยชุดน่ะสวยจังเลย
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีตอนเช้ายังสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องแน
สวัสดีค่ะ ทำไมสวยจังเลยทำไมสวยจังเล้ย
น โอ ยเมื่อวานมาไม่เจอนะ
เอ อสวยจังเลย
อะไรก็เออก็ไปนะไง
อืม
ไปตลาดก็สวนกันก็ไว้พวกเจ้าไปตลาด
กินข้าววะเลย
เออไม่ได้กินข้าวลูก กินข้าวแม่
กินข้าวแล้วลูกกินข้าวเร็ว
ฮะ
เอ้ยกินข้าวเร็ว
อะไร ถือหน่อยเออถือหน่อยชุด ชุดสวย ชุดสวยป้าไปกันนั่นน่ะอุ่นแกงนั่นน่ะแน่น
เอ้า ทำไมชุดน่ารักจังอะ
แกงปลานั่นน่ะป้า
อืม
แกงยูโมน่ะ
ใครให้ชุดมาคะน่ารักจังเลย
เดี๋ยวไปทอดไข่ให้ก่อนทอดไข่ดาว
ใครให้ชุดมา
ทอดไข่ทอดไข่ทอดไข่ทอด
ก่อน
ย่าย่าไปยืนไปยืนกับหลานไปยืนกับหลาน
อ่ะ อ่ะ
เอ๊ะใครให้ชุดมาน่ารักจังเลย
ไปไป
มีรูปช้างด้วย
เออ
ป้าปู
อ
ป้าป
โอู้
ม
โอ
จำได้เฉย
้
เออ
เอ๊ะ ไม่ใช่ป้าแอนให้บอก
ป้าปุ๊กกับใคร
กับลูกเสือ
คร
กับลุง
โอั
บ
เสือ้
ย
โอ้กับลุงเสือ
อื ม
โอ้สูงเท่าจ่าเอ็ม
เอาใครนี่ใครนี่เอา
อ
เอาเอาใครแล้วนี่
แล้ว
ืม
ใครนี่
สูงเท่าลุงจ่าเอ็มแล้วอะ
เออ
เฮ้
ว้า
จำได้ไหมจำจำลุงเอ็
ย
ว
มได้ไหมจำได
จำได้ไหมจำได้ไหมใครน่ะ
้
ใครน่ะ
จำได้
ฮะ
งงงง
อ้าวงงแล้ว
ไปทอดไข่เลยนะ
เอ้ย
ไป
อ่ะไปไปไป
ทอดไข่ทอดไข่โอ้ยกินทอดไข่แล้วนะ
ไป ไป เอ้ย
เชฟไหนเชฟไหนเนี่ย
ไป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 เร็ว
เชฟไอ้มี
เร็วเอานั่งอยู่นี่บ่เอาเอานั่งรอกินเลยงั้นเอา
น้อยเด้
เอานั่งรอกินเลย
ไม่เอา
เออเอาไม่เอา
อะไรนะ
เอ้ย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 
ไปแกง
อ้าวติดผ้าอีกโอ
ผ้านี้ยังอยู่อยู่เนาะ
ติด้ผ้าติดผ้า
ย
ผ้านี้ยังอยู่อยู่เนาะ
ขาดผ้าไม่ได
ขาดผ้าไม่ได้
้
เอ
งานนี้
อ
เอา
เมื่อกี้ไปไหนมาคะ ไปตลาดเหรอ
ไปรับ ไปรับ
อืม
หึ
ไปรับป้าแนน
อ๋อ ไปรับคะแนนไหนดูสิ ไหน อะไรติด
อืม
ตรงผมอะไรติด ไหน
อืม
นอนกับใครคะเมื่อคืน
กับป้าแตน
อ้าวสบายไหมฮะ
ได้ได้เล่นหนูเล่นด้วย
เล่นของเล่นของเล่นใครคะ
ลองเล่นพี่น้ำมนต์
อ๋อของเล่นพี่น้ำมนต์
อื ม
ไหน เป็นยังไง
ไปตรงนี้
หืม
ตอนนี้แกะขนม
อ๋อ แกะขนม อืม
อืม เอ๊ะเขาแบบเขาอยู่ไม่นิ่งนะ FC เราต้องเลื่อนไปเรื่อย
สูงขึ้นเยอะเลยเนาะ
ๆ ไหนไปดูซิไหนป้าแอนจะดูซิว่าหนูสูงเท่าป้าแอนหรือเปล่าดู
สูงกว่าละมั้ง
มา มาเอามาเทียบกัน
เพราะหนูกินนมเก่ง
มา มา
กินนมโรงเรียน
อ้าวมีน้อยถึงนี่เราแล้ว นี่
ไหนไปแอนลองนั่งดูซิไปแอนลองนั่งดู
อ่ะ อ้าว
โอ
อ้้าว
เกือบเท่าแล้ว
อืม
เกือบเท่าป้าแอนแล้ว
อืม เดี๋ยวพอโตขึ้นเลยสูงกว่าป้าแอนอีกสูงนู่น
อืม กินนมวันละกี่กล่องอะหนูกินนมใช่ไหม
กินนมกี่กล่องหึกินนมกี่กล่อง
หืม
ตอน ดูกับป้าเป็ดไม่ได้กินนม
อ๋อตอนอยู่กับป้าแตนไม่ได้กินนม
อ๋อแล้วกินกับเบะพีกินใช่ไหมคะ
แม่พีกินบ่แม่จ่อยอะ
ไปจ่อยไปจ่อย
กินกี่กล่อง บอก FC กินกี่กล่อง กินกี่กล่อง
อืมอืมแล้วก็หนึ่งแล้วก็เท่านี้
อื
สอง
สอง
ม
กล่อง
ตอนเช้าแล้วตอนเย็น
แล้วก็ ตอนตอนเช้ากินเท่านี้แล้วก็
เออ
แล้วก็ตอนไม่กินเท่านี้
ตอนเย็น
โอ้รู้จักตอนมืดด้วยนะ
ก่อนนอนก่อนนอน
เออ ก่อนนอน
อืม
ก่อนนอนลูก ไม่เขารู้จักตอนมืด
ดื่มนมก่อนนอน อืม
มันมืดแล้วไง
อืม
เออ
อืม
เนาะ
อืม
ดูคลิปทุกวันเลยนะอ่าดูคลิปแม่พีทุกวันเลย
อืม อืมเดี๋ยววันก่อนเขาก็ไปกวาด
อืม
กวาด
ค่ะ
ทำความสะอาดบ้าน
เนาะ
อืม
อุ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย ได้ช่วยแม่ได้ไปช่วยแม่จ่อยล้างจานไหมคะ อืมไม่
อืม
ยัง
เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวมันกัดมือ
โอ้เดี๋ยวมันกัดมือรู้ภาษาอีกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวโตขึ้นค่อยล้างเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำยามันจะกัดมือ
นานรู้ภาษาอีก
อ๋อน้ำยากัดมือ
เออ เดี๋ยวโตขึ้นแล้วค่อยล้างเนาะ ถ้าโตขึ้นมันน้ำยาไม่กัดมือใช่ไหมคะ เออเออตอนเด็กกัดมืออืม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 วันนี้กลับแล้วเหรอคะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนบ่ลูก ไปวันจันทร์
มีวันอาทิตย์
อืม อืม เห็นบอกว่าเรียนพิเศษด้วยนี่ เรียนพิเศษด้วย
อืมเขาเรียนพิเศษด้วย
อืมอืม
เมนูอะไรพงสุดา
ไหน เอาผ้ามาเก็บก่อน
เมนูทอดไข่ให้หลาน
เมื่อไหร่จะเลิกดมผ้านี่หึเมื่อไหร่จะเลิกดมผ้านี่ฮะ ผ้านี้รักจริง
นู่นแหละ
ๆเลย
เลิกตอนได้เป็นมิสแกรนด์ก่อน
อ๋อไปไปกินข้าวไป กินข้าวกับแม่ไปไปไปนั่งกินข้าวกับแม่เดี๋ยวไปมา
รอทอดไข่กับลูก ร้านกับร้านทุกคน
อืม อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
เยอะมาก
จ่าเอ็มก็กินข้าวด้วยเลยจ่าเอ็ม
ร้านกับร้านทุกคนนี่แหละมามามา
การด่วน
เออเอา
ข้าวเจ้าก็ได้เด้อ
อืม
อ่ะมาลูกมา
อ่ะกินข้าวไปลูกไปกิน
กินข้าวเหนียวแล้วกินข้าวสวยลูก
อืม
กินข้าวเจ้าแล้วกินข้าวเหนียว
ย่า ดีไหมเออ
มาไหม
อืม
แม่เปรี้ยว
อืม
เอาเรากินข้าวเช้าแล้วอ่ะ
กินอีกกินอีก
เราก็จะกินข้าวสาย
อืม
จ่าเอ็มยังไม่ได้กินจ่าเอ็มยังไม่ได้กิน
จากมื้อเช้าเราจะเป็นมื้อสาย
เออ
โอ้ติ๊บโอ้ติ๊บเนื้อ
โอ้ไข่เจียวน่ากินจังเลย
เอ้ยน่ากินจังเลย
หอมมากเลยอะ
หอมมาก ๆ เลย
เออ อืม
หึ
อ้าว
ติดต่อรามพงสุดา
เอา
งานลำงานลำ
คอยปฏิบัติโทรมาหา
ไปเอาป้าตะบานโทรมาเร็ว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 
เออป้าที่บ้านโทรมาหรือเปล่า
ปฏิบัติโทร
สงสัยใกล้จะมาถึงแล้วแหละ
เออ
น่าจะถึงแยกกุดเรือคำแล้วหรือเปล่า
เออ แจ้งว่าถึงไหนแล้วถามด้วย
งานลำงานลำ
เออ
เออ
โอ้ย ลูกสาวคอย
อ้าว
เออ เออ
เป่าก็ลูก
อืม
ใครลง TikTok
เอาเออเออเออเอารถเพิ่นยังเต็มอันนี้อยู่เนาะนี่
อืม
อะไร
อะไร
ไปส่งของ
อ๋อเดี๋ยวเสือไปส่งก็ได้
อ๋อเสือไปส่งก็ได้เสือบอก
เออเออ
โอ้ยบอกไทยน้ำลูกระบาดนี้ว่าพี่น้อง
อืมนิ่ม
อืม
โอ้มืด
เอาไข่แบบไข่ซื้อเนาะ
เธอไปปลุกมันบอกเออเออเออ
ไม่ปรุงไม่อย่างเลย อย่างอะไรอยู่
เออ
อืม อร่อยเลย
เราลืมปรุง
โอ
เออ
้
อร่อยไหมครับ
เราไปปลุกมันตอนนี้ล่ะ
มีทั้งข้าวสวย
อืม
มีทั้งข้าวเหนียวใหม่
เออเออเราไปปลุกมันก่อน
อืม
อร่อย
ลูกมืดไปปลุกมันเอาของลง
หืม
อืม
ปลุกลูกมืด
อ๋อนี่ไง
ของลงจากรถ
เอาข้าวเหนียวให้
ป้าซื้อมา
อ่าจ่าเอ็มก็ทานข้าวด้วยเลยจ่าเอ็ม
เตรียม จัด
เพิ่งมา
พื้นที่นะฮะ
จ่าเอ็มรอกินข้าวกับมินน้อย
จกจกสะจานเอา
เอาข้าวไหม้ป่ะเนี่ย
นะเนี่ย
โอ้นะ
ข้าวไหม
มีโปรเจ
เออ
จะมีปรุงบ่
กต์อะไรที่น่าติดตาม
ฮะ ปุ๋ง
น่าสนใจ
มันเป็นอะไร
กินเข้ม
ก็ตามดูในคลิป
อ้าว
ได้ถุงนี้
ช่องป้าแตน
อ้าว
มันจะ
Channel มนโอม
จางมาลายอยู่บ่
อืม
น้ำปลามาราด
อืม
กินได้อยู่
มันเข้มบ่
เออเออว่ามันเข้มอยู่เอ้ย
เยี่ยมเลยอันนี้นะ
อืม
ไอ้เจ๊
น้ำปลาน้ำปลาอืม
เค็มเหรอลูก
เอาเอาชอบมา
ไม่เค็ม
เค็มไหมลูกเค็มไหมมิน
เติมอีกไม่เข้มบ่
มันเขาบอกไม่เค็มนะเขากินได้
อันนี้มินน้อยอะ
มีน้อยบอกไม่เค็ม
อืม
ใส่ป้าแตนคือเดี๋ยวเมื่อคืนนี้อันเขากินอันมินน้อยกินเค็มมันบอก
ไปก่อนไปเปิดฝาก่อน
ทีนี้เพื่อเพื่ออีบอกว่ากินแล้วมาแล้วว่าบักมืดนะบอกเค็ม
อืม
ป้าแตนโอ้ยพอดีค่อยพอดีค่อย
อืม
อืม
เปลวแห่งหน้ากับป้าแตนที่บ้าน
เออป้าติดเค็ม
อืม
อ่ะจำเลยลูก เออพอปลุกมืดกันเด้อ
อืม
ดูให้หน่อยเด้อ
จ้ะ
แม่หมดแล้ว
ปลุกลูกมืดก่อนลูกมืดบ่ตื่นเลยลูกมืด
ใครขายดี
อืม
เมนูที่กินได้บ่อยที่สุด
โอ้กินเก่งมากเลย ไม่น่าถึงสูงวัยใช่ไหมคะจะได้โตไวๆ
มากินข้าวก่อนลูก
เดี๋ยวพอ
หนูชื่อสอย
พออายุยี่สิบลุงจะส่งประกวดมิสแกรนด์ลุงจะทุ่มเต็มที่เลย
เพื่อเธอใช่ไหม
ทำอะไรบ้างอยากทำอะไรบ้างทำจมูกใหม่ไหมคะ ไม่ทำอ๋อสวยอยู่แล้วเนาะ
สวยอยู่แล้วเนาะ
อยากทำฟัน
อ๋อทำฟันทำฟัน
อะไรนะ อ๋อทำฟันโอเคเดี๋ยวพาไปดัดฟันเนาะ
โอเค ฉีดฉีดอันนี้ไหม
อืมไม่ต้องสวยอยู่แล้วทำฟันอย่างเดียวก็สวยแล้วทำฟันปุ๊บหน้าก็จะเรียวเลย
ไม่ฉีดหน้าให้เรียวไหม
อยากไปทำฟัน
ดังหน้า
ฮะ
ดังหน้า
อ๋อ แต่งหน้าอืมเดี๋ยวเอาชี
ดังหน้าโอเคเดี๋ยวลุงพาไปเข้าคอร์ส
เดี๋ยวเอาช่างที่ระดับโลกเลยเนาะเสือเนาะ
อืม
อืม
ระหว่างมิสแกรนด์กับนางเอกหมอลำอยากเป็นอะไรคะเลือกอะไรเลือกอย่างหนึ่งแล้ว
มาดำ
โอเค
ว้า
นะได้พวงมาลัยเยอะดีเนาะ
ฉลาดเลือกแล้วเนี่ย
อืมพวก พวงมาลัยก็ได้จากย่าชินี่แหละ
แหมบอกว่าเลือกหมอลำอ่ะ
อ่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ท่านค่ะเข้าใจเลือกอันนั้นมาลายเยอะด้วยนะ
เดินเจอน้ำไม่อยาก
มีน้อยมาลายเยอะด้วยนะ จะบอกให้หมอลำ
เดินเจอน้ำไม่อยากเป็นเหมือนพี่พลอย
อ่ะอยากเป็นเหมือนพี่ปอย พี่ปอยเป็นหมอลำ.